ท่ามกลางกระแสการค้าโลกที่ผันผวน นวัตกรรมและเทคโนโลยีล้ำสมัย กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ผู้แสดงสินค้าชาวจีนเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ในตลาดต่างประเทศภายในงานแคนตันแฟร์ครั้งที่ 138 ซึ่งจัดขึ้นที่เมืองกวางโจว หนึ่งในผู้ซื้อที่กลับมาเยี่ยมชมงานนี้อีกครั้งคือ ฟาริส ซึ่งมุ่งตรงไปยังโซนจัดแสดงรถจักรยานยนต์ เพื่อพบปะพันธมิตรเก่าจากบริษัทเทคโนโลยีกีฬาในมณฑลเจ้อเจียง ฟาริสจัดหารถจักรยานยนต์จากบริษัทจีนแห่งนี้มานานกว่า 15 ปี และเติบโตจนกลายเป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ในสหรัฐอเมริกา แม้ปัจจุบันตลาดจะเผชิญแรงกดดันจากนโยบายภาษีของสหรัฐ ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นเป็น 100% และจากเดิม 30% ในเดือนหน้า แต่ผู้ประกอบการทั้งสองฝ่ายจะยังคงมองเห็นโอกาสใหม่ ผ่านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมขั้นสูง เพื่อขยายตลาดในระยะยาว